เราก็ออกไปเดินตอนเย็น วันนี้เราเอา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลที่เราจะอ่านเนาะ ที่เราจะมาแปลเป็นเอกสารภาษาอังกฤษแหละ ที่เราจะแปลไปปริ้นเนาะ แล้วก็เดินออกกำลังกายประมาณ สิบ กิโลเนาะ วันนี้ สิบ กิโลเดินอยู่ประมาณ สี่สิบ ห้า กิโลอะ สี่สิบ นาที ไปกลับประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งเนาะ เหนื่อยมาก เหนื่อยตอนนี้ยังรู้สึกว่าแบบเหนื่อยอยู่เลยเนาะ ตอนเดินกลับก็คือฝนใกล้จะ ฝนใกล้จะตกแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็เดินกลับบ้านมาทัน อ่า หลังจากนั้นเราก็ อ่า ซื้อผลไม้เข้ามากินเนาะ อ่า ผลไม้ที่เราซื้อมากินวันนี้เราซื้อเป็นสับปะรดนะคะทุกคน หลังจากที่กินสับปะรดเสร็จแล้วก็อาบน้ำกินข้าว แล้วก็กำลังเตรียมตัวว่าจะนอน ตอนนี้กำลังนั่งย่อยเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งแล้ว ซึ่งเราก็กำลังจะนั่งย่อย รอ เมื่อกี้ดูซีรีส์เรื่องที่เจมส์จิกับเบลล่าเล่น ชอบมากเรื่อง จำชื่อเรื่องไม่ได้อะ ชื่อเรื่องค่อนข้างยาวเนาะ ปกติแล้วเราเป็นคนชอบเบลล่ามากๆเนาะ อ่า ตามเบลล่าดูแทบจะทุก ทุกแบบ ทุกเรื่องที่เบลล่าเล่นเนาะ อ่า เรื่องนี้เล่นกับเจมส์จิ ซึ่งเราเป็นคนชอบเรื่องเบลล่ากับเจมส์จิอยู่แล้วเนาะ อ่า ชอบตั้งแต่เรื่องปดีวรัตดา แล้วก็พอมาเข้ากันกับเรื่องเนี้ย มันก็แบบทำให้เราชอบมากกว่าเดิมเนาะ เอ่อ วันนี้ไปเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วเราเจอ อ่า น้ำปิงกับเก่งหฤษฎ์ด้วยเนาะ น้ำปิงกับเก่งหฤษฎ์ตัวจริงหล่อมาก น้ำปิงตัวจริงแบบสูงขาวแล้วก็คือหล่อมากๆอ่ะ แล้วก็เก่งหฤษฎ์ก็หล่อมากๆเนาะ เราดูแบบนานอยู่พอสมควรเลยประมาณ ประมาณเกือบ เกือบชั่วโมงเนาะ เราดูเก่งหฤษฎ์กับ อ่า น้ำปิง คือเราเคยเจอเก่งหฤษฎ์อะครั้งหนึ่งที่สยามพารากอนเนาะ อ่า ตอนนั้นก็ดูเห็นไกลๆ เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมาก แล้วก็ครั้งเนี้ยเห็นอีกครั้งหนึ่งที่เดอะมอลล์บางกะปิ ครั้งเนี้ยเห็นใกล้แล้วก็นานด้วยเนาะ ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง อ่า ซึ่งเราเพิ่งพูดถึงน้ำปิงกับเก่งหฤษฎ์ไปเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็คือเจอเลยเนาะ ก็หลังจากนั้นเราก็ซักผ้า ใช่ ซักผ้าเพิ่งตากผ้าเสร็จเหนื่อยมาก การซักผ้าเป็นอะไรที่รู้สึกแบบเหนื่อยมากๆเนาะ กับ อ่า ซักผ้าไม่เท่าไหร่เนาะ เหนื่อยกับการตากผ้า สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะคะกำลังเมาท์มอยเกี่ยวกับชีวิตประจำวันก่อนนอนเนาะสำหรับคนที่แบบนอนดึกหรือว่าเตรียมตัวเข้านอนเราก็กำลังเตรียมตัวเข้านอนนะคะแบบพรุ่งนี้เผื่อแบบ ต้องไปไหนเราก็ต้องทำธุระอาจจะเก็บห้องนิดหน่อย อ้อเอาที่จริงเราพรุ่งนี้เรามีแผนว่าเราจะอ่านเอกสารที่เราปริ้นมาเนาะ เอ่อค่าปริ้นเอกสารล่าสุดประมาณห้าสิบแปดบาท เนาะ ก็ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะคุณตุ๊กติ๊ก อ่าสวัสดีคุณวรายุทธค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของการเข้ามาไลฟ์สดเนาะเพราะว่า เราจะเริ่มมาไลฟ์ทุกวันแล้วเพราะว่า เพื่อที่จะฝึกในการพูดละกันคือปกติเราเป็นคนที่จะกลัว TikTok มากแบบ ไม่ไม่ค่อยเล่น TikTok เลยเพราะคนใน TikTok คอมเมนต์แบบแรงมากก็เลยแบบแทบจะไม่เข้ามาใน TikTok เลย อ่า ก็เลยลองเปลี่ยนทัศนคติดูแบบว่า เออลองเข้ามาใน TikTok ดูลองหาเพื่อนใน TikTok เมาท์มอยกันเนาะอ่า หลังจากที่วันนี้เข้ามาใน TikTok วันที่สอง ก็รู้สึกดีมากๆเนาะกับกับการไลฟ์ วันที่สอง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะคุณ เติมปากนิดนึงเมื่อกี้เหมือนแบบเหมือนกับว่าจะนอนแล้วแต่ว่าปากมันซีดไปเนาะ สวัสดีคุณโกปิสตูนค่ะ คุณโกปิส สวัสดีคุณเลเบิร์ต ชะ ทิงน้อง
มันดีครบยัง
อือฮึ
ครบแล้วก็ปิดแล้วก็ไปเฟซบุ๊กต่อ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตีหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน อ่า ไลฟ์วันละนิดจิตแจ่มใสเนาะ สำหรับใครที่มีอะไรก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ เกี่ยวกับเราเนาะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์บ่อยๆ แล้วก็ ในอนาคตคิดว่าน่าจะมา ก็คืออาจจะไลฟ์ทุกวันนั่นแหละ เพื่อที่จะเก็บ stat ไว้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ล่ำลาค่ะ เดี๋ยวแยกย้ายไปนอนกันนะคะ สวัสดีค่ะ